เธอ
หึ
ถ้าเธอชอบคนเสียงหวานๆเขาก็เป็นให้เธอไม่ได้
เป็นได้เธอก็เสียงหวาน
ถ้าเธอชอบคนเก่งๆเขาก็เป็นให้เธอไม่ได้ เพราะเขาเล่นโง่
เธอเก่ง
ถ้าเธอชอบคนสวยเขาก็เป็นให้เธอไม่ได้
เธอสวยด้วยเหรอ
ไม่เขาบอกว่าถ้าเธอชอบคนสวยเขาก็เป็นให้เธอไม่ได้หรอกนะ เพราะเขาไม่สวย
เธอสวย
ไม่สวยสวยตรงไหนก่อนแต่ถ้าเธอชอบคนด่าเป็นเนี่ยเขาอันนี้เขาเป็นให้ได้เขาเขามั่นใจชีวิตเธอจะไม่เงียบเหงาเลยนะถ้าเออถ้าเขาบ่นให้เธออะทุกวันทุกวันทุกวันอะบักเทิง
ก็ดีแล้วเขาชอบแบบนี้แหละ
หรอมันดีหรอเธอเธอจะไม่รำคาญหรอมันน่ารำคาญจะตายนะมีคนมาบ่นให้นะ
น่ารักมันน่ารักตะมุตะมิ
มันน่ารักตะมุตะมิตรงไหนก่อนฮะ
ถูกตรงถูกตรง
ทุกตรงเลย
ชอบคนขี้บ่น
อืม
ใช่
ชอบขนาดนั้นเลยเหรอเออแต่ถ้าแต่ถ้าเออ
ดูเหมือนเป็นแม่เขาดี
อุ้ย <laughs> ใช่เหรอเธอ มันเหมือนเป็นแม่เธอเลยใช่ไหม
อืม ใช่
แต่ถ้าเธอชอบคนปากแซ่บๆอะอันนี้เขาก็มั่นใจเขาเป็นให้เธอได้ ถ้ามีใครมาด่าเธอหรือว่าเธอเธอสู้มันไม่ได้เธอเธอเอาเขาเข้าไปในตี้เลยเดี๋ยวเขาด่าให้เธอไม่ต้องห่วงเออ
อื ม ใช่เหรอเธอเก่งเลยเหรอ
เออเก่งเลยเขาจะบอกมาเลยมึงเป็นหยังกับกับหวานใจกูปักสันดานเขาอยู่บางเสแล้วถามมันดีเลย
เออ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 
เออมึงเป็นหยังมีปัญหาหยังมึงมาเคลียร์กูเลยมึงเป็นหยังมึงเป็นหยังกะดอกกระเดียแถมมึงบอกมามึงกันหนามึงปีไม่หาสแต็กติเขาเขาจะด่ามาเลย ไม่มีใครมาทำร้ายเธอเขาไม่ยุ่ง
ใช่เหรอ
เออแบบนี้เลยเธอยอมใครซะที่ไหนเล่า สิไปสะออนติค่าหนักบ่คือหนาพอ
ไม่เคยยอมเลยคือด่าบทไม่สนลูกใคร
ด่าหมดไม่สนลูกใครใครทำให้เธอไม่สบายใจเธอบอกเขาเลยนะ
ได้ได้ได้
<laughs> ได้ได้ได้ <laughs> เขาน่ารักไหม
น่ารัก